สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องนักวิทย์คิดเลขก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะนำโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์มาฝากกันอีกเช่นเคย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าทับหนึ่ง มีนักเรียนหญิง สามสิบห้า คน จากนักเรียนทั้งหมด ห้าสิบ คน จงหาว่าห้องป ห้าทับหนึ่ง มีนักเรียนชายคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของนักเรียนทั้งหมดนะคะ อืม ข้อนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะซับซ้อนเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องมาหาก่อนว่านักเรียนชายมีกี่คนนะคะ เราทราบแล้วว่ามีนักเรียนทั้งหมด ห้าสิบ คนใช่ไหมคะ นี่ทั้งหมดมี ห้าสิบ คน แล้วก็มีนักเรียนหญิง สามสิบห้า คน ดังนั้นเราก็ต้องนำ ห้าสิบ ลบ สามสิบห้า เลย เพื่อที่จะให้ได้ส่วนต่าง แล้วส่วนต่างที่เราได้นะคะ ก็คือนักเรียนชายนั่นเอง ห้า นะคะ หนึ่ง อ่ะ ได้แล้วนะคะ สิบห้า คนนี้นะคะ ก็คือนักเรียนชายนั่นเอง นัก นักเรียนชายนะคะ ได้แล้ว สิบห้า คน นักเรียนหญิงเราก็ไม่ต้องไปหาแล้วนะคะ เพราะว่าเราอยากจะทราบแค่นักเรียนชายอย่างเดียว ก็จบไปแล้วนะคะ ตรงตัวเลข สามสิบห้า ต่อไปนะคะ เราก็ต้องมาหาด้วยว่านักเรียนชายอ่ะ ที่มีที่บอกว่ามี สิบห้า คนน่ะ มีก็คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่นะคะ สิบห้า คนคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ หรือจะถามว่า สิบห้า คนคือกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเอง เป็นความหมายเดียวกันนะคะ วิธีการหาก็คือเราก็จะต้องนำจำนวนทั้งหมดนะคะ ห้าสิบ คนนี้มาหาร หนึ่งร้อย ก่อน เพื่อที่จะให้ทราบว่า ห้าสิบ คนก็เหมือนกับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ แล้วถ้ามี สิบห้า คนจะมีกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเอง เราก็นำมาคิดแบบง่ายๆในส่วนของเราเลยนะคะ ในเมื่อ ห้าสิบ มันน้อยกว่า หนึ่งร้อย นะคะ เราก็ต้องใส่จุดเติมศูนย์นั่นเอง หนึ่งร้อยห้า ก็จะได้ ห้าร้อย นะคะ ลบกันได้ศูนย์ ตรงนี้นะคะก็คือ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า เนี้ยก็คือ หนึ่ง ส่วน หรือว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าสิบ คนนะคะ ของนักเรียนทั้งหมดนั่นเอง เมื่อเราได้ หนึ่ง ส่วนแล้วนะคะ เราก็ต้องนำไปทำอะไรกับ สิบห้า ต้องนำไปหารนะคะ หนึ่ง ส่วนหรือว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มี ศูนย์จุดห้า แล้วถ้ามี สิบห้า เนี่ย จะเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เราก็ต้องนำ หนึ่ง ส่วนน่ะไปหารนั่นเอง เราก็ตั้งเลยนะคะ จะสังเกตนะคะว่า ศูนย์จุดห้า ไปหารกับ สิบห้า มันดูยากมากเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็ต้องนำเทคนิคมาใช้นิดนึงนะคะ ในเมื่อตัวหารนะมีจุดทศนิยม เราก็ต้องทำการเลื่อนจุดทศนิยมนะคะ ไปด้านหลัง เพื่อที่จะให้จุดไปอยู่ตรงข้างหลัง ห้า แทน จาก ศูนย์จุดห้า มันก็จะเป็น ห้า อย่างเดียวนะคะ แล้วเมื่อเลื่อนตัวหารแล้วเราก็ต้องไปเลื่อนตัวตั้งด้วยนะคะ เลข สิบห้า ก็เหมือนกับจุดจุดทศนิยมอยู่ด้านหลังแบบนี้ ใช่ไหมคะ เพราะว่าไม่ไม่ได้มีค่า เพราะว่าจุดแล้วก็ศูนย์ศูนย์อะไรไป ก็จะเรียกว่า สิบห้า อย่างเดียว ในเมื่อเลื่อนด้านหน้าหนึ่งตำแหน่ง ก็ต้องเลื่อนด้านหลังหนึ่งตำแหน่งด้วยเช่นกันนะคะ เมื่อเลื่อนจุดมาไว้ตรงนี้ นั่นก็แสดงว่าตรงนี้ต้องกลายเป็นตัวเลขนะคะ ก็จะเป็นตัวเลขอะไรไปไม่ได้เลย นอกจากเลขศูนย์นะคะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาแปลงเป็นให้ดูง่ายๆใหม่นะคะ เป็นตรงนี้แล้วกัน จากตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น ห้า นะคะ หารด้วย สิบห้า ก็กลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ นี่จาก ศูนย์จุดห้า ก็กลายเป็น ห้า จาก สิบห้า กลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เพียงเท่านี้ก็จะทำให้การหารของเราง่ายง่ายง่ายดายขึ้นนะคะ แล้วก็หารปกติเลยนะคะ ห้า สามสิบห้า ก็เหลือศูนย์ตัวหนึ่งก็นำขึ้นไปเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะทราบแล้ว ตรงนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ใช่ สามสิบ คนนะคะ แต่เป็น สามสิบ ตรงนี้ไม่ใช่ สามสิบ คนนะคะ แต่เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือคำตอบของเรานั่นเองนะคะ ก็เท่ากับว่านักเรียนชายที่บอกว่ามี สิบห้า คนนี้ ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก ห้าสิบ คนนั่นเอง ก็คือว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มี ห้าสิบ คนใช่ไหมคะ เมื่อนักเรียนชายมี สิบห้า คนก็เปรียบเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็แล้วก็อีกอย่างนึงค่ะ นั่นก็แสดงว่านักเรียนหญิงที่มี สามสิบห้า คนน่ะ ก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เพราะว่านักเรียนชายมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ สองคน สองอย่างนี้รวมกันต้องได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกกันแล้วก็คือ ห้าสิบ คนนั่นเอง อ๋อ เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับโจทย์ข้อนี้อาจจะดูซับซ้อนไปหน่อยแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ